หลังจากนี้มันจะไม่มัวเราหลังวันที่สี่อ่ะ
คือตอนนี้
แสดงว่า
ฮีโร่มีตำแหน่ง
สวัสดีครับพี่
ใช่ครับ
อย่าง
ครับผมสวัสดีครับ
อย่างอย่างนั้นเอาฮีโร่เข้า
พี่จะถามเรื่องของไอ้ Reshade นะครับ
อ่าฮะ
อ่าว่าแบบไหนคือมีผลกับไม่มีผลแล้วคือมีผลเนี่ยต้องประมาณไหนอะไรแบบเนี้ยมีมีแบบประมาณประมาณไหม
เดี๋ยวใช้คำนี้ดีกว่าพี่ว่าเรื่องเนี้ยผมต้องคุยกับทางทีมงานก่อนว่าว่ามันยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของ Reshade คือเรื่องของ Reshade เนี่ยมันมันมีหลาย Reshade มากซึ่งเราต้องน่าต้องปาประเมินมาคุยกันก่อนว่า
อ่าซึ่งอย่างอย่างของพี่ในใน
แบบไหน
เรางี้เราเรามีตัวเราเราพาพี่ไปตรงไหนสักอย่างแล้วเราปัก smoke อี เอ็ม พี ไหมเดี๋ยวพี่ลองลองดูแล้วแล้วพี่ถามพี่ให้เราดูว่าแบบเนี้ยคืออย่างเงี้ยได้ไหมเพราะของพี่มันแค่เหมือนภาพคมอะครับมันแค่เป็นภาพคม
ได้เดี๋ยวผมไป
อ่าอ่าลองดูแล้วลอง smoke ดูแล้วเดี๋ยวพี่ใจนี่ให้
เดี๋ยวผมดูพี่ไปดีกว่าเดี๋ยวผม
อ่าได้เองหนึ่งไปเองหนึ่งไปได้ครับนี่ง่ายสุด อ่ะทีนี้เองดูทีมพี่เลยง่ายกว่าเองดูทีมพี่เลย
แป๊บหนึ่งนะพี่
อ่าแล้ว
ขอสไลด์แป๊บ
เออเดี๋ยวเราจะได้ดูกันคนละมุมแบบว่าดูมุมเนี้ยว่าเองคิดว่ามันอย่างเงี้ยมันคือโกงไหมมาดูได้เปรียบไปไหมอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นกันชัด
เดี๋ยวผม ไหนๆใกล้ไหนเดี๋ยวผมพาพี่ไปอีก world นึงด้วย
ๆอ่าโอเค
เดี๋ยวมันกระทบต่อ
อ่าดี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 ไปอีกเบอร์เลย เราแบบเดินตั้งแต่ใกล้กลางไกลอ่ะให้เห็นภาพเดียวกันว่ามันมันมันทะลุไหม เดินแล้วเดินอีกเบอร์ยังนี่เบอร์อะไรใช่ปะ
ใช่ใช่นี่ world story แล้วพี่เดี๋ยวผม
อ่ะที่เอ็นกลาง smoke ก็เดี๋ยวเราจะแล้วเดี๋ยวพี่จะยืนตั้งแต่ใกล้ๆเองขยับกลางขยับไกลแล้วก็ไกลสุดๆอ่ะที่เองดูจอพี่
อ่ะเรียบร้อยพี่
พี่จะเปิดแบบ Reshade กับไม่ไม่ Reshade ให้ดูด้วยนะอันนี้คืออันนี้คือใช้ Reshade อยู่นะอันนี้คือไม่ใช้ อันนี้คือไม่ใช้นะอันนี้คือไม่ใช้ส่วนอันนี้คือใช้ Reshade ส่วนนี้ระยะใกล้ อันนี้ระยะกลาง ใช้ Reshade อยู่กับไม่ใช้ อันนี้คือไม่ใช้อันนี้คือไม่ใช้นะอันนี้คือไม่ใช้ ส่วนอันนี้คือใช้ ส่วนนี้ระยะไกล ระยะไกลได้ยินเสียงเปล่า
ได้ยินพี่ผมได้ยินอยู่
โอเคอันนี้คือใช้ Reshade ส่วนอันนี้คือไม่ใช้ เฮียได้กูเหมือนกูก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ววะไม่ได้มีผลเฮียเลย <laughs> กลายว่ากูเฮียเฮียนี่ดูมองยากกว่าเดิมด้วยมั้งเนี่ยไอ้สัตว์ มันดูหนาขึ้นปะวะมันมีหมอกเพิ่มขึ้นอะ อ่ะเนี่ย อ่ะเสร็จปุ๊บเราเปลี่ยน position อันนี้ยังเห็นไม่ชัดไปหน้าคุก ไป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 อีก world หนึ่งหน้าคุก
ได้พี่ผมพาไป
อันนี้เห็นไม่ชัดอันนี้เห็นไม่ชัด พี่ระวัง smoke สองอันไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันเดียวครับอันเดียวอันเดียว เออไม่ต่างเว้ยไอ้เชี่ย ไม่ต่างเว้ยอันนี้ ไม่เห็นความต่าง อ่ะอันนี้ work แล้วปะ
เวอร์ story เหมือนกันพี่
โอเคจะไป smoke
นะ
เออเขาเออ เออเห็นขอบขอบขอบเสื้อขอบอะไรที่มันเงาขึ้นคมขึ้นใช้คำว่าภาพคมขึ้นอย่างนั้นนะเห็นเห็นเห็น
มา ทีมทีมปรับ
อ่ะอันนี้คือใช้ ReShade ส่วนอันนี้ไม่ใช้ อันนี้คือไม่ใช้นะ เมื่อกี้คือใช้ อันนี้ระยะใกล้นะ
อือฮึระยะใกล้
ดูแบบใช้ใหม่ดูแบบใช้ใหม่ ระยะใกล้ระยะใกล้ อันนี้ไม่ใช้ ต่อไประยะกลาง อ่ะระยะกลางนะ อันนี้คือใช้ก่อนอันนี้ใช้ ส่วนอันนี้ไม่ใช้ ไม่รู้ว่าเรื่องของกลางวันกลางคืนมีผลด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวลองลองให้น้องมันทำกลางวันกลางคืนให้ต่อไประยะไกล ได้เสียงเปล่า ได้เสียงป่ะได้เสียงพี่ป่ะ ไกลไปโลโลโลได้เสียงพี่ป่ะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
โอเคโอเคอันนี้ใช้นะ อันนี้ใช้ ReShade ไม่เห็นเฮียเลยสัตว์ นะโอเคอันนี้ใช้ ReShade นะ ส่วนอันนี้คือไม่ใช้ ต้องดูว่า ทีนี้พี่จะเป็นลองใช้พี่พี่จะใช้ ReShade และพี่จะวิ่งใน smoke ผ่านตัวเองนะ อ่ะอันนี้คือพี่ใช้ ReShade กำลังแบบว่าวิ่งวิ่งรอบ smoke แยกไม่ออกเลยเฮียใครเป็นใครแค่เห็น แบบเป็นลางๆ อันนี้คือพี่จะไม่ใช้ ReShade นะแล้ววิ่งรอบตัวเองใน smoke ไม่ไม่ใช้เห็นเป็นเงา นี่คือไม่ใช้ เห็นคล้ายกัน แต่ไม่คมเท่า
อืม
ทีนี้ลองกลางวันกลางคืนมีผลไหมเคยลองยังกลางวันกลางคืนกันใน smoke
กลางวันกลางคืนมีผลไหม
เราเปลี่ยนกลางคืน
ผมว่าต้องลอง
เราเปลี่ยนกลางคืนแล้วปัก smoke พี่รู้สึกว่าข้างในมันจะหนากว่าลองดิ
ใช่พี่อ่า
เพราะมันมียันพื้นที่ปักล่างปักสูงก็มีผล เรื่องความหนา smoke อะ ใช่เหมือนมันจับความคมครับระยะกลางตอนวิ่งใน smoke มันแอบจะมีผลนิดนึง แต่อย่างที่บอกว่ามันก็จะวนกลับมาที่ว่า แล้วคนมีไอ้นี่กับไม่มีคนไม่มีคน stream คนไม่ stream คือมันจะต่างกันตรงไหน ยกเว้นขอตรวจเช็คอย่างเดียว เออโอเคอันนี้จะมืดขึ้นเห็นชัดเออเห็นไอ้ขึ้น อ่ะอันนี้ใช้ ระยะใกล้อันนี้คือใช้โอ้ยเหี้ยไกลไป อ่ะอันนี้ระยะใกล้ใช้กับไม่ใช้ พี่ว่าลองตอนไปวิ่งเลยไหมระยะกลางไกลน่าจะแอบใกล้กันเหมือนเหมือนเหมือนเดิมอะ
ใช่ว่าต้องลองวิ่ง
อ่ะอันนี้พี่ใช้แล้วพี่จะลองวิ่ง ใช้แอบเห็นง่ายว่ะ เห็นลางๆแต่เห็นง่ายว่ะ เฮ้ยนี่เองเวอร์สองจริงปะเนี่ยมันมีรถวะ
ไม่มีพี่อันนี้ World Story นะ
ไม่มีรถขับผ่านเราไปเมื่อกี้
ไม่ไม่เห็นมีรถนะพี่
ไม่มีก็เฮียแล้วมีไม่ได้เสียงเหรอ
ผมเปิดชื่อบนหัวพี่ไม่มีคน
เมื่อกี้มีรถขับผ่านไปนะ
ไม่มีผมเปิดชื่อบนหัวอยู่พี่ไม่มีคน
เอ็งดู stream พี่อยู่ปะเมื่อกี้
ดูอยู่
มันมีคนขับผ่านไปไม่เห็นเหรอ
ไม่มีพี่
มีมันมีรถโลด้วยไม่เห็นหรอเสียงเมื่อกี้
ของผมไม่มีพี่ภาพภาพประจอผมไม่มี เอาแล้ว
ยังไม่ฮาโลวีนเลยหลอกกูแล้วเหรอ
น่าจะใช่
อ่ะอันนี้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 คือจะลองไม่ใช้ก่อน อ๋ออันนี้เห็นขาอันนี้เห็นตีนกับไม่เห็นตีน อ่าเห็นตีนเพราะมีเงาเงาที่ตีนกับไม่เห็น ใกล้ไหม ต้องให้พี่ถอยออกมาไอ้อยู่นั่นไหมอยู่ไว้อยู่เฉย อ่าอยู่เฉย เออไอ้เหี้ยผีหลอกเหรอ เองลองดูเองลองพิจารณาดูอันนี้คือพี่ว่าตอนเปิด ReShade เนี่ยอารมณ์มันเห็นเงาตีนกับไม่เห็นเงาตีนสองอย่าง
ใช่มันแค่เห็นเงาเพราะว่า
เงา
ภาพของผมกับภาพของพี่มัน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 เห็นเหมือนกันอะของผมไม่มี Reshade เลยผมไม่ได้ใช้
ใช่ก็เห็นก็เห็นเงาเหมือนกันแต่แค่ไม่เห็นเงาตีน
Reshade ใช่ใช่แค่ไม่เห็นแบบว่าเงาเงาอะไรที่แบบตรงนี้
อ่าทีนี้ก็ต้องต้องทางแอดมินพิจารณาว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้แล้วมีคำถามต่อว่าถ้าคนเป็น
ใช่
GoPro กับคนไม่ GoPro มันจะเช็คยังไงสมมติว่าคน GoPro แน่นอนอยู่แล้วเห็นชัดเลยว่าใช้หรือไม่ใช้ถูกต้องไหม ReShade
อือหือ
แต่ว่าคนไม่ GoPro จะเช็คยังไงสมมติว่ามีอย่างเดียวก็คือสมมติว่าเฮ้ยพี่บอกว่าให้พี่ผมขอทดสอบวันนี้ครับผมเจอเขาคนนี้ใน fight เขาตีผมใน smoke ผมอยากรู้เขาใช้หรือไม่ใช้แบบนี้หรอ
Reshade มันเปิดปิดได้ไทม์ไลน์อ่ะ เราก็พูดตรงๆ
ใช่
อย่างพี่อ่ะอย่างพี่ก็เปิดปิดได้เลย
ใช่ใช่เปิดปิดได้เปิดปิดได้ไม่ปุ่มปุ่มเปิดปิดครับไม่สวิตช์เปิดสวิตช์ปิด
ใช่ผมเลย ผมเลยแน่นอนอ่ะเรื่องนี้ผมต้องเอาไปคุยกับทางทีมงานว่า เราจะจัดการเรื่องนี้ด้วย ที่ปัญหาตรงไหนใช้ก็วิธีแก้ตรงไหนดี
จุดกลางจุดกลางตรงไหน
ใช่ใช่ใช่จุดกลางตรงไหนดีเพราะว่าแต่ผมก็มีก็มีคุยคุยกันอยู่มีคุยคุยอยู่บ้างเราจะแก้ปัญหาปัญหาตรงไหนได้บ้างแต่ก็เบื้องต้นเดี๋ยวคงต้อง
โอเค
ต้องลองแก้ไปก่อนว่าแบบไหนแบบไหนดี
โอเคตามนั้นครับแล้วก็สถานการณ์นี้คือต้องใช้เอาวันนี้ใช้ได้ไหม
อันนี้ใช้ไปก่อนเลยครับพี่
อ๋อโอเคใช้ตามปกติโอเคแต่ว่าเดี๋ยวถึงเวลาต้องทีมงานจะพิจารณาแล้วจะเรียกมาประกาศอีกทีเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคโอเคได้พี่เพราะพี่ก็อยากรู้ไงว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้กลัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กลับเองนะ
เฮ้ยเอาอีกเชี่ยวกูไปด้วยดิกูไปตีเออเป็นคนไหนเนี่ย เบอร์ไอ้เวน
อยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วสูบใช้ได้นะสูบใช้ได้วันนี้ใช้ตามปกติไปก่อนเรื่อง Reshade เดี๋ยวทีมงานหาจุดหาจุดกึ่งกลางก่อน
เล่นอะไรก็ได้นะครับตามใจ
ฟรีตายฟรีตายโดยที่ไม่ได้ได้เปิดนี่ไหมเปิดมี smoke ไหม
ไม่มีอะไรเลยพี่ให้พี่
อันนี้เบอร์ปกติเปล่าเบอร์ปกติไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เบอร์ story เหรอ
story ใช่
แต่ว่ามันจะไม่มากันเลยนะพี่ไปเล่นได้เลยเหรอเข้าได้เลยเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวผมพาส่งพี่กลับ
อ๋อโอเคครับ
สองสาม
อ๋องั้น
อ้าอ้า อ้าสตา
ทันไหมเนี่ย
แจ้งมีคนมาหาหน้าแลน
ทันทันทันเดี๋ยวเบิกแม็กนาเลนไป
แล้วผมต้องไปเล่นปะเนี่ย
เออไอจอดเจอรถผ่านมันไม่เห็นได้ยังไงวะ
เขาเขาเขาจะไปเล่น
อ๋อโอเคมี
อะไรวันวันนี้อันไม่ได้ตีเหรอ
ไหนวะอีเตอร์อะไรตัวไหนวะไปไหนวะอ๋อกูไม่ได้ active ดีกว่า
ยักษ์พี่หรือจะให้รอเขา
พี่เล่นได้ปะพี่เล่นไม่ได้อะไม่มีไม่ได้ active
ไอ้ดิกูอยู่วัดแคร์นะ
พี่เฉินไม่ได้ตีเหรอ
มาอีเทอร์พี่เฉินได้ตีสิครับพี่
ไม่กูมาถามวัดแคร์
อะไรนะได้ตีคืออะไรวะไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า active แล้วมันเล่นได้ไหมไอ active อีเทอร์เนี่ย
active แล้วเล่นได้ครับ
ไม่ได้เองกำลังจะเล่นอีเทอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ลูกไหนวะไม่เห็นมีเลย
ไม่ได้ไปในอีเทอร์กูกูกูรอถามเรื่อง Reshade นะว่ามันใช้ได้ไหมเนี่ยกูมาถามเรื่อง Reshade
พี่เฉินถามไปแล้ว
ไม่พี่เฉินถามไปแล้ว
ถามแล้วครับพี่ถามพี่จะถามแล้วนาวพี่จะถามแล้ว พี่บอกให้เดี๋ยวพี่บอกให้เลยแบบละเอียดเลยเออมามาเลยมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเรื่องเดี๋ยวพี่บอกอีกทีคือเอาง่ายตอนเนี้ยเรื่อง Reshade อ่ะเป็นว่า ใช้ได้ปกติครับใช้ได้ปกติเลยแต่แค่ว่า หลังหลังจากที่เขาเขาต้องเช็คว่าจุดกึ่งกลางของมันคืออะไรเดี๋ยวเขาจะบอกเฮ้ยปัญหาคืออะไรพี่ไม่เห็นอีเทอร์วะ
กด E ได้ไหมพี่พี่พี่เฉิน
พี่ไม่เห็นลูกอีเทอร์เลยอ่ะเหมือนนายกเขาพาไป World Story แล้วกลับมาไง
ตั้งแต่สวยนะพี่
มันเห็นตัว E ไหมครับตรงเนี้ย
พี่ไม่เห็นอีเทอร์เลยเด็ไม่เห็นตัว E ด้วย
งั้นไม่เป็นไรพี่เฉินไม่เป็นไรครับ
โอ้ยเออกูอยากเล่น
น้องลิ้นจี้เช็ค
ซ้ายล่างเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งสองจุดเก้า
ก็ได้วันนี้มิลลี่
ตอนตอนนี้ก็คือเราใช้ได้ปกติ
ใช้ได้ปกติครับใช่ครับใช้ได้ปกติครับใช้ได้ปกติไม่ผิดกฎครับใช้ได้ปกติ ทีมงานขอหาจุดกึ่งกลางก่อน ถ้าตมเข้ามาใหม่ทันปะ
เอาหลังอันนี้ดีกว่าพี่
เออไม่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 
ทันพี่สิบวิถ้าพี่ตอมอพี่ไม่ทัน
โอ้ก็จบแล้วอดเล่นอยู่ดีโอ้ยเฮีย
อันนี้ไม่ต้องสั่งอะไรหรอกมั้ง
อยากเล่นไม่ใช่อะไร
ใช่พี่หมายถึงว่าคนเราแบบเยอะ
ก็เริ่มตีกี่โมงนะ ไอเด็ก
อีเทเสร็จก็เริ่ม
เดี๋ยวไปยื่นแล้วเนี่ยไอ้โซ
ก็เริ่มตี
น่าประมาณสามทุ่มน่าจะเริ่มแล้ว
ไม่เกินสามทุ่มอะเริ่ม
เฮ้ยอีเทอร์ไหวใช่ปะไหวกันใช่ปะเขาเยอะ
ไวไว เราเยอะกว่า
ก็จะไปเซเว่นแป๊บนึง
สายตา
กี่นาที
เราจะไปกันร้านหรอหรือไง ใช่ป่ะกันร้านหรอ
ไม่ใช่
ร้านแหละใช่ป่ะล่ะเหมือนรู้สึกมันจะไปกันร้านนะ
เพื่อนหน่อยพี่เอาเพื่อนมาชุบหน่อย
เหลือกี่นาทีอ่ะ
แล้วพี่มากันเพื่อนตรงอีเทอร์หน่อย
ไปยืนให้เขาซอยดิ
เริ่มแล้ว
กันมาเล่นคนนึงจริง
คนเดียวเลย
มาเล่นคนเดียว
คนเดียวเลยสองคนสองคน
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่ถอยมานี่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
สองคน
ซอยได้แต่ห้ามรัก
สองคนสองคนสองคนคนเดียวคนเดียวคนเดียวลุมเลยตีเลยอย่าคิดเยอะตีเลยตีเลยตีตีลุมตีตีให้หมดเลยตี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 
พี่มาร์คจะแคปหรือเปล่าครับ
พี่ว่าเก็บมาแล้วคนเขาหมด
เฮียบอยแท็กหวยเอ้ยอีกแล้ว ก็ถี่แบบไว้เฮีย
ใครเก็บอ่ะ
โหลที่เราเป็นผู้ชีป่ะ
พี่เก็บเก็บคนนึงพี่เก็บคนนึง
พี่เรื่องอ่ะ พี่เรื่องไม่ไม่
ไม่
ไม่พี่ไม่ได้อยู่พี่ไม่อยู่เก็บให้หน่อยถ่ายรูป
ตีสองทุ่มเหรอไอ้สองทุ่มครึ่งเหรอ
ซอยได้แต่ห้ามรัก
แต่เราต้องเคลียร์เราต้องเคลียร์คนเสร็จ
เก็บแม่เชิงเยอะกูว่าอะไรพวกเฮีย
ไม่ฝั่งเขาก็ยังไม่พร้อมเหมือนกันก็เลยยังไม่ได้ยื่น คือถ้าคือถ้าสมมติมึงยื่นไปอ่ะแล้วแล้วมันยังไม่ได้ active อ่ะคือเราเล่นเล่น คนมั่วเลยนะทางนั้นอ่ะมันเลยต้องเคลียร์คน
โอ้ย หัวตัดเลยสัตว์ บุญมาให้ให้กูเบาใจกูก็หวั่นไหว แม่งหักใจก็ไม่ได้เฮียต้องมานั่งรออีก เรียบร้อยเสร็จหมุนเลยอย่างงี้ ดักสไลด์ซะด้วย หมุนดักสไลด์เสียด้วย อ้าวไอ้เหี้ยบทจะไปก็ตามกูเลย <laughs> บทบทจะตายก็ตามกูไปง่ายอย่างนี้เลย อุ้ยขอโทษครับ เราไม่เอาเลยอ่ะเราไม่โชว์ลูปเมื่อกี้
ไม่ไหวก็ดิ
ไม่เป็นกำลังใจให้เลยนะเก่าเองเคลียร์หมดนะ
กลางนั้นเลยเหรอพี่
เออเก่าเองเคลียร์หมดแล้วเหลือคนเดียวเอง
แพ็คยาปฐมสามนี่มันคืออะไรวะดิฟ
ใช้แล้วมันเติม
ใช้ได้เฉพาะพวกเด็กปสาม
สมสมมติสมมติพี่
ไม่ได้ใช่ไหมพี่
สมมติพี่มีเพนสิบมีเอ
ใช่ใช่ถ้าปสี่ใช้ไม่ได้ปสี่ใช้ไม่ได้คือปสามขึ้นไปอ่ะเรื่องถ้าเราเข้าใจง่ายคือปสามขึ้นไปใช้ได้ ไอ้เรื่องนี้มันตลกนะ แพ็กยาผสมสามนะคิดได้นะมึงเดี๋ยวนะ นี่ถ้าแพ็กยามัธยมปลายที่กูยุ่งเลยนะเมื่อกี้ คิดได้จริงได้เรื่องมึงนี่นะ เด็กที่หัวไวจริงหาอะไรมาเล่นในเรื่อง ที่จะเข้าบูมไปพี่เข้าเดี๋ยวน้องจะไปรอซ้อนเลยอ่ะเข้าอยู่แล้วบูมอ่ะ เฮ้ย ลูกมันอยู่ไหนวะ นี่กูมาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ ขายเครื่องรางเก่า เฮ้ยเดี๋ยวกูนับได้สักทีมั้งกูมาทำไมเนี่ย
ไปแฮอยู่ปะเนี่ย ไปดิอาร์ต
ครับ โทษนะครับเอากล่องซ่อมไหมครับโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โทษนะครับโทษนะครับ
ครับ
ชนกระเด็นเลยเออดิเดี๋ยวเราชนเขากระเด็นเลย มาชนซะแรงเลย วันนี้ผมมาชนเขาซะแรงเลย เชี่ย มันไม่มีลูปขึ้นเลยไงวะ
พี่โจมดีเจ
ไอ้แป๊บนึงนะอยู่เดี๋ยวเบลมาซื้อกระสุน โอเค
เฮ้ยเซ็ตของกันไว้ด้วยนะเซ็ตพวกกระสุนเข้าตรงเข้าตู้กล่องซ่อมเข้าลงเข้ารถเข้าตู้ให้หมดนะ
จงมาดีดีจี
ไปทำอะไรดีจีน้อง มักกี้